ปลูกต้นต้นทุเรียนเนาะ หนึ่งเฮาพยายาม เบิ่งลำต้น หมายถึงว่าโคนมันใหญ่ๆบาง
ครับ เลือกวิวิธีเลือก
วิธีเลือกคือโคนใหญ่
เอาโคนใหญ่
โคนใหญ่นี่มันมันสิสมบูรณ์
ครับ
แต่ว่าโดยมากคือหมู่เฮาบ่ฮู้จักเนาะ คือว่าเวลาซื้อต้นทุเรียนต้องซื้อต้นสูงต้นยาว
พูดแล้วบางคน ต้นละพันกว่าบาท
อ่ะ ต้นละพันหรือต้นต้นน้อยๆก็สร้างขอให้ยาว
เออ เออ
ผู้ได้เปรียบ
<laughs> จริงๆแล้วบ่แม่นแม่นบ่
บ่แม่นคือโคนใหญ่ปุ๊บนี่ต้นเตี้ยก็สร้าง เขาจะแตกกิ่ง
โอ้
ที่นี่วิธีเวลาเวลาเขาปลูกนี่เป็นหยังเขาถึงใส่ต้นน้อย ต้นน้อยเนี่ย เวลาติดติดปุ๊บเนี่ยมันพร้อมที่จะเจริญเติบโต
อืม
อ่ามันมันสีมันสี ความพัฒนาการของมันจะเกิดขึ้นเอง แต่ถ้าเขาปลูกต้นใหญ่ปุ๊บนี่หนึ่งเวลาเขาซื้อมาน่ะ มันอยู่ในถุงโดนหากมันขอด
อืมหากมันขอดมันคดอยู่นะ
อ่ามันคดอยู่หันที่นี่หากคดนี่เขาจะไม่เจริญเติบโต
เออ
อ่า คุณจะต้องตัดรากออก
ตัดหลากพวงไม้
ให้มันตรงมาแต่ว่าที่นี่กว่ารากจะติด ต้นทั้งเทิงโส้มเลยเด้
เออมันมันเสียเวลามันจะมาส้ม
อ่ามันเสียเวลา เขาจะต้องปลูกต้นเล็กๆ
อืม
ที่นี่
ต้นนี้ต้นนี้ประมาณ หกสิบได้บ่พระอาจารย์หกสิบเซนเนาะ
ก็ประมาณนั้น
ซื้อมาต้นละเท่าไหร่ก็
ต้นละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
อ่า โดยปกตินี่เขาปลูก ที่นี่ เขาบอกว่าถ้า ในเฟซในสื่อเขาบอกว่า อย่ารองหลุมมันจะเกิดเชื้อราจะใส่จะหันอะไร
เออ
สรุปแล้วมนุษย์เป็นคนทำมนุษย์เป็นคนพูด
โอ้
อ่าเขาต้องมาวิเคราะห์เบิ่งเขาเองว่า ถ้าเขาปลูกลงไปแล้วคือส่วนมากที่ในสวนแถวจันทน์เขาปลูกจำนวนเป็นพันๆต้น คือเขาจะปลูกให้มันรอดก่อน
อืม
เขาถึงจะมา ดูแล
โอ้
รักษามามา
รักษาชีวิตไว้ก่อน
อ่ารักษาชีวิต
บ่คิดว่าใหญ่ไว้ใหญ่ซ่า
เขาจะเขาจะมาบำรุง
เออ
แต่ของเขาคือเขาปลูกจำนวนหน่อย
เออ
หรือเขาเขาคิดว่าถ้าเขาปลูกแล้วเขาก็อยากให้มันใหญ่
ครับ
คุณจะเขาก็ร่องก้นหลุมดูโดยปุ๋ยเคมีสัก ยิบนิดนึง วิธีปลูก
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ใส่ขี้ไก่บ่ครับอาจารย์รองพื้นนิดนึงใส่หลายบ่ได้
ใส่ขี้ไก่ ก็ หนึ่งกระสอบจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดหลุม
เจ็ดแปดหลุม
อ่า ทีนี้เวลาเวลาปลูก นี่คือดินมันมันอยู่ในที่โนนแหละเนาะ
ครับ
เท่ากับ ขุดหลุมลงขนาดนี้
บ่ได้ขุดลึก
ไม่ได้ขุดลึกเพราะว่าแต่ว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ขุดเลย
เออ เออ
ถ้าถ้าพื้นลาดมันสั่นเนาะ
อืม
หรือพื้นทั่วไปแต่ว่าตัวนี้คือคือเขาอยู่ใน
ครับมันอยู่ในที่ที่ลาดที่ลาดแห้ง
แบบนี้ อ่า ที่ลาดแล้ว ถ้าก็วิธีปลูกเขาก็ถมแค่นี้
อืม
ห้ามถมขึ้นมาสูงกว่าตรงนี้
บ่ให้มิดบ่ให้มิดดินบ่ให้เลยนั่น
อ่าบ่ บ่ให้เลยกว่านั้นเพราะว่ารากมันจะออกข้างบน นี่คือคนปลูกทุเรียนแล้วให้หันหน้าไปทางคือปลายเนี่ยมันจะต้องหันไปทางนี้
โอ้เป็นเทคนิค โอ้ปลายสีมาทางตะเวนออก
อ่าเพราะเขาจะรับแดด
แล้วแล้วบ่นี่
เสร็จแล้ว
<laughs> พระอาจารย์ขุดหลุมเลิกปานใด
ก็ไม่ได้ลึก
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วนะอีหลีแล้วนั่นคือหากเขาจะอยู่แค่ทางเทิง
อืม
แต่ว่าถ้าเขาปลูกจังซี่เขาก็บ่ได้ปลูกคือของเฮาเนี่ยเฮาเฮาบ่ได้ขุดระยะอยู่แล้วเพราะว่าเฮาสิเอาดินหรือเอาฝุ่นมาใส่ข้างออก
โอ้เพราะว่าส่วนใหญ่หากมันจะเป็นหากฟูเนาะ
หากฟู
หากหากลอย
อืมหากรอด
อืมเอาแล้วแล้วต้นแรกเอาไปเบิ่งต้นที่สองบาดนี้ ครับพี่น้องครับเมื่อนี้มาศึกษา เรียนรู้การปลูกทุเรียนเทคนิคใหม่ๆกับพระอาจารย์หน่อยวัดป่าหนองแคนรัตนารามนะครับ เป็นเมตตาอธิบายวิธี ขุดหลุมกับขุดบ่เลิกเพราะว่ามันอยู่ใน
บอกให้ ให้เรียน
ในฝั่งฝั่ง
เขาบอกซีเรียสเขาบอกว่า
เอ่อ
เราเป็นคนทำเอง
ตัวนี้มันมีหากยางมา
อืม คือในขณะตอนตอนนี้เขาบ่เอายางออกเพราะว่าเฮาให้มันเป็นแดดลำไรก่อน
อืม โอ้
มันเป็นการปรับโอโซนในตัว
ต่อไปนี่ยางนี่ต้องเอาออกอยู่แล้ว
ก็อีกประมาณสักสองเดือนหลังจากที่เขาติด
อ๋อ
เขาก็เอายางออก
เพราะว่า
เป็นยังจึงเอายางออกเพื่อ
หากมารบกวนบ่
เพื่อให้เขารับแสงแดด
โอ้ครับเพื่อนนี่ต้องการแสงหลาย
แมน
เอาอาจารย์หน่อยสาธิต <laughs> ต้นนี้ซื้อมา ต้นบ่ถึงร้อย
ต้นละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เขาเคยซื้อต้นละสองสามร้อยแต่ว่าโอกาสที่มันจะเป็นเนี่ยมันยาก มันเสียเวลาใน
โอ
ในช่วงที่มัน้ มันขึ้น
ครับ
เนี่ยก็คือหันไปทางทิศตะวัน
อืมหันยอดไปทางทิศตะวันออก ให้รับแสงได้หลาย เอาผ่านไปละสองต้นเดี๋ยวสิลองปลูกซอยพระอาจารย์ลองเบิ่ง
ถาม
เวลามันขึ้นมามันสิกินหยังวะติ
อ่ามันสิกินหยัง
เอาต้นนี้ขออนุญาตพระอาจารย์ลองเบิ่ง
เดี๋ยวล่ะเพราะพอดีบ่ได้เอาจกมา
<laughs> ใส่ใส่เขาเอิ้นหยังก็เกียงมือแล้ว <laughs> เออ อาจารย์ใส่มือลุยเลย
นี่คือดินดินตัวนี้เขาบนเนี่ยมันมันขายดินกันทะลัก
ดินมันหลวมเนาะ
อ่าดินมันหลวม
คล้ายๆกับดินภูเขาไฟ ผมว่ามันสิเสน่ห์ของมันมันมักดินจังซี่ล่ะ เพราะว่ามันมัน
คือมันไม่แน่น
มันมันบ่มักดินแน่นปานใด
โอเค
ขนาดนี้เนาะ
ขนาดนี้
จะให้ระดับประมาณนี้
ยังไม่ได้
มันบ่ได้บ่โอ้ต้องเอียงยอดไปลืมลืม
นี่นี่นี่
เอียงยอดไปถึงตะเวนออกนิดนึง โอเคเฮากระทุมดิน
ก็แค่นี้
แค่นี้เอง
อ่ะเรากดข้างๆมัน
เออกดข้างๆอย่าให้เบามันแตก เสร็จแล้วพี่น้อง
ใช่ไหม การยกดินสูงนี่ลักษณะการยกดินสูงจนเกินไป ที่นี่มันเฮ็ดให้มันนี่มันแห้งพอมันแห้งปุ๊บมันก็เลยเฮ็ดให้ต้นไม้มันหลั่ง
โอ้
เปรียบเสมือนว่าน้ำไม่เพียงพอ
โอ้ เห็นเห็นงาเพิ่นบางตันก็แห้งเนาะ
แมน นี่ปลูกได้บ่ทันหอดปีดอก ยังไม่ถึงปีปลูกวังเดือนมกราแต่ว่าที่เขาช้าเขาเสียเวลาเพราะว่าเขายกดินสูงคือเขาก็อยากทดลองเบิ่ง
เออ ย่านหากมันเน่า
อ่าอย่ามันหามันเน่า
อืม
ว่ามันเป็นดินเหนียวเขาก็เลยเอาดินมาถม
เอา ก็สรุปว่ามันสูงไปก็บ่ดี
บ่
ต่ำหลายก็บ่ดี
ถ้าสมมติว่าเขาส่งดินแล้วให้ ให้เอาเอาต้นมันว่างเอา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 เหงามันว่างระดับนี้เขาก็โกยดินมาถม้เท่านั้น
โอ ก้นถุงให้ระดับกับหน้าดินราบ
อ่า
อันนี้เอากลวยเอาดินมาถมประมาณนั้น
อ่า
โอ้
ก็แค่นั้นแค่ว่าถมเหงามันใหญ่ๆกว้างๆไง
ครับ อืมเพราะว่าไม้พวกนี้เป็นไม้หากฟูทั้งเทิง
แม่น
หากลอย ครับตัวนี้เป็นโหมดของ มะเงาะ มะเงาะครับปลูกมาได้สามปีแล้ว
อันนี้คือปลูกถวายต้นแรกเลยปีห้าเก้าปลูกถวายดิน
ได้ผลผลิตแล้ว ต้น
เออ
นี่บ่
แม่นตอนนี้ปลูกถวายดินปลูกปีหาเก้าปีถมดิน
โอ้ปีแรกเลย
ปีแรกเลยปลูกปลูกไว้สามต้น เป็นเป็นต้นเดียว
โอ้
ปลูกถวายดินต้นนี้
ปลูกจังไดปลูกไก่ปกติคือหมู่มันซุ่มมันขึ้นนี่บ่หรือมีลักษณะพิเศษจังไดที่แรก
ปีแรกก็ปลูกตั้ง
หรือปลูกแบบบ่ทันได้ฮู้หยัง
บ่มีสูตรบ่มีหลักการอิหยัง
ปลูกธรรมชาติเลย
เออ อันนี้
<laughs>
อันนี้คือคือน้ำน้ำอยู่ข้างเดียว
ปลูก
อืมน้ำให้น้ำบ่เสมอ
โอ
มันก็เลย้เป็นแนวนี้ มันขึ้นข้างเดียว
มันมัน
แม่น
หากบอกง่ายว่าหากมันรับน้ำฝั่งเดียว
แม่น
ก็เลยได้กิ่งฝั่งเดียว
มันดื้ออยู่แต่ฝั่งเดียว
โอ
มันก็เลย้ทางนี้ ไหลหมดเลย
นี่คือเหตุผลว่าเป็นหยังต้องเฮ็ดเป็นวงกลม
เหตุผล อืม
เนาะ
แม่น
พระอาจารย์ว่าเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใส่สายยางแบบ
แม่นก็เลยใส่
สปริงเกอร์แบบวงกลม
ใส่สูตรใหม่บัดนี้
โอ้นี่นะ
สูตรใหม่ทำแบบนี้
ที่ที่มาของเป็นหยังคือใส่เป็นวงกลม
เออ
ผมก็สังเกตอยู่
อืมแม่นมันก็เลยเป็น มันก็น้ำมันก็จะกระจายออกมาได้ทั่วเสมอทั้งฝุ่นก็เสมอทางนี้ก็เสมอมันก็สิอ่ากินได้เสมอ
อื ม ครับ ครับ
อันนี้คือเหตุผล มันเป็นแนวนี้น้ำข้างเดียว
เออ
เพราะว่า
เออน้ำครั้งเดียวมันก็เลย
แม่น อยู่ก๊อกอยู่ฝั่งนี้
กอกอยู่ฝั่งเดียว
ทางนี้คือแห้งอย่างเดียว มันก็เลยแห้งไปหมดแถบ้
โอ
อุ๊ย
นั่นมันก็มีเหตุผลโดยธรรมชาติเนาะ
อ่าสุดยอดเลย เออ
เอามันน่าจะไปเลี้ยงกันได้เด้ปกติเนาะ
แม่น แม่น
ในความรู้สึกที่เฮา
แม่น
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับ
เออ แม่น
ต้นอ่ามักทุเรียนปลูกได้ปีที่สี่เนาะนี่เนาะ
แม่น
ตั้งแต่เพิ่นเริ่มถมที่
ที่หาเก้า
อ่าปลูกถวายที่ <laughs> ถวายที่ดินปลูกสามต้นเหลืออยู่แค่
ไว้กี่ดินตัวนี้ อืม
ต้นเดียว
เหลือต้นเดียว
ครับเอามาเบิ่งโหมดบักนาวบักนาวบักนาว
อันนี้
สูงแห้งบาดนี้
บางนาวแป้นบางนาวดก
นาวพันแป้น
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่านี่ได้ห้าอืม
อืม
ก็สีดน้ำมักอ่าน้ำน้ำมักขี้ปลา
ฉีดน้ำมัก น้ำมักขี้ปลา
อ่าอ่าอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ได้เจ็ดหน่วย
โอ้ ครับ
อืมมาทำลายสถิติ
อืมได้
อืม
<laughs> หน่วยบ่ได้น้อยๆเด้อพี่น้องเบิ่งแต่ละ
เออ โอ้ย
เป็นปุ่มอยู่
เออตอนนี้หน่วยละสองบาทวันนี้อันนี้แป้นอันนี้แป้นพิจิตร
บ่ โอ้ไปถึกหน่วยห้าบาทคือยามแล้งบ่แห้งเนาะ
อืมอืมแม่นเออ
อันนี้แป้นพิจิตรพี่น้อง
อันนี้แป้นมันก็สิออกมา อันนี้มันออกมาเสมอบ่บ่บ่พร้อมกันมันก็จะเป็นแนวนี้ละตอนใด
เออมันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
เออตอนใดออกก่อนมันก็สิเอามาก่อนตอนนี้ตอนใดออกทีหลังมันก็สิได้เออมันก็ออกน้ำก้น
ครับ อ่าขนาดบ่ได้ใส่สารเคมีหยังใส่แค่น้ำหมัก
แม่น
ฉีดสัปดาห์ละประมาณจักเทื่อหรือจักมื้อฉีดเทื่อหนึ่งน้ำหมัก
แล้วแต่สิคิดพ้อ
แล้วแต่สิคิดพ้อ ใบบ่กูดบ่จางในพี่น้องนะ
ก็เลย แม่น ก็เลยว่าเออ
บ่มีโรคมีหยัง
เออก็เลยว่าตอนนั้นตอนนั้นมันบ่มีสูตรอิหยังนั่นนะเออก็เลยบ่รู้จักเฮ็ดอิหยังก็เลยเอ้ย
เออ มะนาวนี่ประมาณจักต้นพระอาจารย์
มังนาวนี่แถวนี้เจ็ดต้นน่ะเก็บได้เทื่อละเทื่อละกระสอบพุ่นแหล้ว
เจ็ดต้น เจ็ดต้นเก็บได้เทื่อละกระสอบเก็บได้เบิดปีเลย
แม่นเทื่อละกระสอบ แม่นอืมก็คืออยากได้ให้มันออกช่วงใดก็มาฉีดตอนนั้น
เออมาเร่งเอา
แม่นอันนี้พิเศษอันนี้สิเฮ็ดมักนาวแฟนซีอันนี้บักบักส้มโอ
เฮ็ด เฮ็ดบักนาวแฟนซี
แม่น
โอ้เอายอดผักส้มโอมาต่อ
เออส้มโอมาต่ออืม
อืม
อืมแต่ว่า
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เอิ้นว่าเสียบยอด
แม่นเสียบยอดฝาก
ครับ บักส้มโอ
เออฝากเมื่อวานมาแกะออกมามัน
เอ่อติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ก็เลย เออ
อู้ต้นนี้งามแฮงพระอาจารย์
อืม ก็เลยพิเศษเลยว่าเอ้าเฮ็ดได้น้อบัดนี้
เออ
มันจั่งสิเป็นก็เลยอืมก็เลยลองลองตัดทิ้ง
ไผเป็นผู้เฮ็ดพระอาจารย์บ่
อ่าเฮ็ดเอง
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเทียบเบิ่ง
อืม
กับปั้นกับมะนาว
อืม อืม
มันบ่หน่วยธรรมดาเด้หน่วยใหญ่
อืม ก็เลยว่าเออก็เลยลองว่าคันตอนนี้มันบ่มีก็คือให้มันต้นลำเดียวเห็นไหม
ครับ
ต้นลำเดียวบ่ให้มีมีตัวอื่นมาแกมมันก็เลยใหญ่เอ่อออกมาพิเศษก็คือบ่ให้มันเลี้ยงตัวอื่นเลี้ยงอะนะให้มันเลี้ยงตัวนี้ตัวเดียว
อืม ครับ ได้จักยอดแล้วที่เอาบักส้มโอมาใส่
เก้ายอด
ได้เก้ายอดแล้ว
เออแม่นให้มีเฮ็ดได้หมดทุกต้น
โอ้มีหลายต้นเอาเดี๋ยวมันออกหมากเดี๋ยวมาชมอีกเทื่อนึง
อันนี้แต่ว่าเฮ็ดตัวนี้ได้ได้หลายเด้
เออโอ้ยปุ่มนี่พระอาจารย์
อืม
พูดอ่ะ
เจ็ดหน่วยเดียน้
โอ
อืมเจ็ดหน่วย
อันนี้เจ็ดหน่วย
อืม
มันส่วนใหญ่สิอยู่ประมาณหกหน่วยเจ็ดหน่วยเนาะปุ่มหนึ่งเนาะ
ห้าหน่วย
ห้าถึงเจ็ด
เออห้าถึงเจ็ด
โอ้ยหน่วยบ่น้อยเด้อพี่น้องที่มันก็ต่ำๆสูงๆเนี่ยเพิ่นเอาดินมาคูนแล้วก็บ่ได้ปรับปานใดให้มันเป็นธรรมชาติเนาะ
เออ อันนี้ก็คือระบบน้ำนี่ยังบ่ทันบ่หัวซ่านั่นนะก็ปลูกไปถวายดินไปนั่นนะก็เลย
บ่ได้แล้วแต่สิคิดได้บ่ แล้วแต่สิคิดได้
แม่นแต่ก่อนยังบ่ทันบ่ทันได้หยัง
กับพี่น้องครับตอนนี้กำลังอยู่กับพระอาจารย์บัวสอนนะครับที่วัดป่าหนองแคนรัตนารามนะครับตำบลผักแพรวอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษเมื่อนี้เพิ่นเมตตาพาเยี่ยมชมสวนเพิ่นนะครับ
ก่อน แต่ก่อนยังบ่ทันได้แต่งนี่
เป็นสวนทุเรียน
กำลังมาแต่งนี่
ครับ
อืม
โอ้แต่งงาแต่งแต่งกิ่งใหม่
แม่นกำลัง
ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
สองปี
สองปีคือกัน
ไอ้สองปี
อืมปลูกล็อตล็อตที่สองว่าไง
แม่น
แต่ก่อนก่อนที่จะมาปลูกซุ่มนี่ที่ได้ยินข่าวว่าเป็นยางพารา
แม่น <laughs> แต่ก่อนได้ยางพาราเต็มหมดเลย
<laughs> ปลูกยางพาราจักปีละได้ตัดถิ่ม
ไม่แปดปีพุ่นแหละ
โอ้เหตุผลอิหยังคือจังได้เปลี่ยน
เปลี่ยนก็เลยโอ้โอ้
ยางบ่มีราคาบ่นี่
ยางบ่มีราคาช่วงยางบ่มีราคาเด้
อืมเปลี่ยน
อ่าก็เลยตัดออก
เปลี่ยนมาเป็นบักเงาะบักทุเรียนก็ถือว่ามาถูกทางอยู่เขาน่ะ
อืมยางกิโลละแปดร้อยนี่ขึ้น
โอ้ยางยางพันธุ์พิเศษ
แม่นอ่าของพระราชินีไอ้ของพระเทพเพิ่นว่า
โอ้นี่ยังเหลืออยู่แม่นบ่นั่น
เออนั่นละสิตัดมัน
โอ้นะพี่น้องครับซุ่มมันลงเหลืออยู่นั่นยางพันธุ์พิเศษถ้านำยางออกมาแล้วถือโลละแปดร้อยว่าซั่น
อืม โอ้ยตอนนี้มันบ่รอดแล้ว
ซื้อมาต้นเท่าใดก็ต้นละร้อย
ซื้อต้นละร้อย
บัดสุดท้ายเปลี่ยนใจ อันนี้มักอันหยังก็มักไฟบ่
ไฟมันไฟ
ไฟหวานเนาะ
อืมไฟหวาน
อืม ไฟหวาน
ซื้อมาสองต้น
อันนี้ก็สิให้ผลแล้วนี่ ครับงามคือกันโอ้ยอันนี้คือผสมผสานโตจริงเสียงจริงแหละครับ พี่น้องอยู่วัดป่าหนองแคนรัตนารามเด้อพี่น้องผู้ใดมีเวลามาเยี่ยมชมพระอาจารย์เพิ่นเมตตาพาเยี่ยมชม
อันนี้ที่ได้คุ้มละ
เพิ่นมีลักษณะหน่วยเพิ่นพิเศษบ่คือหมู่เนาะไหลเมล็ดเนาะ
อืม
อยู่บ้านผมปลูกก็
อืม
ออกหน่วยจังซี่ล่ะ
อืม
หน่วยยาวๆมันบ่คือหมู่บ่คือพวกไอ้
อืม อืม
กิมจูพวกหมู่นั้น
แม่น
แต่กิมจูมันจะหน่วยกลมๆกว่านี้
แม่น
โอ้พี่ต้นนี้หน่วยบักใหญ่แต่ว่ารสชาติมันค่อนข้างจะหวานพระอาจารย์
หวานหวานหวานเลย
หวานกรอบนำ